โดนแล้วครับ นี่ครับนี่ โอ้ปลาข้อตัวใหญ่ครับ ปลาช่อนครับ อุ้ย โอ้ปลาโด ใช้งามเลยครับ นี่ก็ปลาช่อน ปลาโด ใช้สวยเลยครับตัวนี้ เรียบร้อยครับ ตัวแรกมาแล้วครับ นี่ครับเหยื่อ ขาดไปแล้วได้เปลี่ยนเหยื่อใหม่นะ ครับเอาไปเก็บก่อนครับ วางไว้ก่อนครับ ทำถังใหม่มาพอดีเลยครับไว้ได้ขัง เดี๋ยวเอาไปปล่อยที่สระ นี่ครับถัง เอาน้ำใส่ก่อนครับ ดิ้นอย่าดิ้น ไม่บาดเจ็บเยอะครับตัวนี้ ครับสีสวยเลยครับ เอาขังไว้ก่อนครับ เรียบร้อยครับหนึ่งแต้มครับ ไปดูตัวต่อไปครับ ว่าจะได้อีกเปล่า โอ้ยจะหลุดปะ ไม่หลุดนะ อย่าหลุดนะ อย่าหลุดเด้อ เงียบเลยนี่ไงใส่สวยเลยครับ ปลากระสูบ จะหลุดไหม นี่ครับโอ้ สุดยอดครับ นี่ครับ นี่เป็นปลากระสูบนี่เอง ตีผิวน้ำอยู่ตั้งนาน ว่ามันไล่ไปสปิน ใส่สวยเลยครับ ไปครับเอาไปขังไว้ก่อนครับเดี๋ยวได้ถ่ายภาพนิ่ง ครับ ไม่ตายครับ ขังแบบกระชังมันจะ ตายเร็ว เลยทำ ทำถัง แบบ เขาขังปลาช่อนกัน นี่ครับ ลงไปแล้วครับ ล็อกไว้ครับ ไปนอนอยู่กับชะโดครับ ครับเดี๋ยวไปดูตัวใหม่ครับ โอ้โหโดนอีกแล้วครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ น่าจะเป็นปลากระสูบ นี่ครับโดนแล้ว ขึ้นมา จะหลุดไหม จะหลุดไหม ไม่หลุดครับนี่ครับ ไม่หลุดครับ เรียบร้อยครับอืม ไซส์กำลังดีเลยครับโอ้ยติดมินมินนิดเดียวเองเกือบจะหลุดแล้ว โอ้ยนั่นไงหลุดแล้ว โอ้ จับได้อยู่ เอาไปขังไว้ก่อนครับ นี่ครับ ใสสวยเลยครับ ตัวที่สามนะครับ ขังไว้ก่อนชะโดตัวหนึ่งกระสูบสองแล้ว ขังไว้ครับในนี้ไม่ตายแน่นอนครับ ไปครับไปดูตัวอื่นอีก จะกินอีกไหม นี่ครับผลงานมื้อนี้ครับ นี่ครับ อยู่ข้างในครับ ปลาชะโด ปลากระสูบตัวสองตัว นี่ครับ ผลงานสามตัวครับ กระสูบเอาไปทอดกินครับปลาชะโด ไม่แน่เดี๋ยวเอาไป ใส่บ่อ ดูก่อน